เชื่อว่า
อาจจะเจือสมกันจากภาพผู้การเห็นอะไร
ใช่ ถามว่ามันมาเจือสมกันแต่ภาพเนี่ยเป็นภาพตัดต่อมาตลอดจะเห็นว่ากล่องทองเนี่ยที่บรรจุหมายเลขที่เห็นเนี่ยนะฮะมันเป็นอีกภาพหนึ่งอีกตอนหนึ่งแต่ตอนที่ถือ
อี พี นี้โคตรสำคัญกับการดำรงชีวิตของเราเลยนะครับถ้าท่านมีเวลาดูให้จบนะครับมันเป็นประโยชน์กับการดำรงชีวิตเรามากมันอาจจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตหรือคนที่เรารักก็ได้ท่านผู้การท่านนี้ได้ให้ข้อมูลได้ให้โทษได้ให้คุณได้ให้ประโยชน์แก่ประชาชนคนไทยมากนะครับสำหรับการดำเนินการสำหรับขั้นตอนความยุติธรรมกว่าจะตัดสินใครสักคนหนึ่งจะผิดนะครับคดีทองคำนะครับทุกคนเห็นคลิปไหมครับที่เผยแพร่สู่สาธารณชนคลิปส่งมอบทองคลิปการบทสนทนาเสียงของคนสองคนทุกคนรู้ไหมครับมันจะต้องผ่านการพิสูจน์ว่าจริงหรือไม่จริงนะครับเดี๋ยวทุกคนไปฟังนะครับว่าขั้นตอนที่ท่านผู้การเนี่ยได้ให้ประโยชน์กับประชาชนเนี่ยสำคัญเพราะผมเชื่อว่าหลายคนไม่ทราบมาก่อนว่ากระบวนการดำเนินการในการพิสูจน์มันเป็นยังไงอยู่ๆจะไปกล่าวหาใครง่ายๆไม่ได้นะครับมันจะต้องเข้าสู่กระบวนการและจะต้องมีข้อถูกข้อผิดนะครับไปฟังนะครับมันเป็นประโยชน์มากเพราะว่าคดีแตงโมเราพิสูจน์ด้วยหลักฐานวิทยาศาสตร์ดิจิตอลฟอเรนสิกเทคโนโลยีมันไปไกลแล้วนะครับทุกคนเห็นภาพถ่ายกระติกแตงโมไหมสะพานพระรามแปดนั่นเราพิสูจน์แล้วนะครับว่ามันเป็นภาพตัดต่อและตอนนี้อยู่ในกระบวนการดำเนินการในปัจจุบันในการยื่นอุทธรณ์อนุมัติแล้วและมีคดีส่วนตัวอีกเยอะมากนะที่เราไม่เคยเปิดเผยสู่สาธารณชนนะครับให้ประชาชนได้ทราบขอให้อดใจรอครับเรื่องไม่ได้เงียบนะครับเราดำเนินการตลอดนะครับเดี๋ยวไปรับชมนะครับทุกคอมเมนต์ที่ส่งเข้ามาเป็นประโยชน์และเป็นพลังบวกของพวกเรามากครับสำหรับคดีแตงโมนะครับที่ส่งเข้ามาให้ผู้ใหญ่ทุกท่านผมให้ทุกคนอ่านหมดครับเดี๋ยวไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ส่วนรวมมันอาจจะเกิดขึ้นกับเราและคนที่เรารักก็ได้ไปรับชมและมันทำให้เราได้รู้เท่าทันตัวเองในการดำรงชีวิตครับฝากแชร์ครับไปรับชมครับ
ล่าสุดเรื่องสินบนทองคำ
ครับ
ผู้การในฐานะอดีตตำรวจ ผมคุยกับผู้การเต่าเมื่อวันก่อนบอกโอ้โหมันมันชัดเจนเจือสมกันหมดทั้งไทม์ไลน์การซื้อทองจังหวะการการเอาทองไปส่งมอบให้ลูกน้องก็ไม่ใช่มีท่านรองหนึ่งคนเดียวนะ
ครับ
มีพยานรู้เห็นหลายคนไปสอบคนนั้นคนนี้เจือสมกันหมดนี่คือการติดสินบนกรรมการปปชแน่ๆภาพที่ผู้การเห็นหลักฐานทั้งหมดเนี่ยมันยังมีช่องว่างช่องโหว่
เออผมเรียนอย่างนี้ครับว่าคดีนี้มันเป็นผู้ร่วมกระทำผิดเนี่ยโดยเฉพาะคดีหลักใหญ่ๆคือกรรมการปปชคือออ่างคนนั้นนะครับเป็นมีหลักนะครับเป็นหลักแต่คดีนี้เป็นคดีที่บิ๊กโจ๊กไม่ใช่เป็นข้าราชการนะครับถูกให้ออกไปแล้วตอนนั้นและถูกไล่ออกแล้วด้วยแล้วคณะของบิ๊กโจ๊กทั้งหมดเนี่ยถูกไล่ออกไปหมดแล้ว
ทุกคนที่ปฏิบัติการไม่เป็นไม่ได้เป็นตำรวจแล้ว
เป็นประชาชน ไม่ได้เป็นตำรวจงั้นกระบวนการดำเนินการเนี่ยมันเกิดขึ้นจากข้อขัดแย้งของบุคคลกลุ่มหนึ่งที่พยายามจะติดสินบนนะครับติดสินบนการกระทำที่ถูกสอบในคณะกรรมการองค์กรอิสระที่เรียกว่าปปชเพื่อรีดิวเขาเรียกคะแนนที่จะโหวตเขาเพราะในคณะกรรมการปปชเนี่ยมีองค์คณะเรียกว่าเก้าอรหันต์นะครับแล้วการประชุมแต่ละประชุมเนี่ยอาจจะเข้าเจ็ดเข้าห้าแล้วมีการวางเป้าหมายว่าคณะที่จะเข้าพิจารณาเนี่ยจะต้องล้อมใครเพิ่มเกี่ยวข้องก็ต้องตัดออกไปเหลือแค่ห้าคนให้เป็นอย่างต่ำแล้วชนะสามในสองนะครับสาม
ให้ออกไป
สามในห้าคือชนะสามในสองคนที่แพ้ก็จะพิจารณาได้คือมันมีกระบวนการในเรื่องของการ ชี้นำของคณะกรรมการต่างๆที่เกี่ยวข้อง
คือทำให้ตัวเองได้เปรียบในจำนวนเสียงของปปชที่เหลือนั่นแหละ
ใช่ ก็เลยมีกระบวนการนี้เพื่อติดสินบนของคณะกรรมการที่เกิดขึ้นแต่นี้ไอ้กระบวนการที่เห็นพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นจากระบบของคดีเนี่ยมันเป็นคดีไต่สวนซึ่งอยู่ในอำนาจของปปชคณะกรรมการปปชซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยมอบให้สำนักงานตำรวจที่เรียกว่าปปปสามปเนี่ยนะเป็นผู้รับเรื่องราวร้องทุกข์และกล่าวหาคดีเป็นคดีกล่าวหานะไม่ใช่คดีร้องทุกข์ไม่ใช่มีผู้ผู้ผู้เสียหายมาร้องทุกข์ว่าถูกเจ้างานตบทรัพย์แล้วหลอกลวงพวกนี้ได้เงินไปแต่เป็นผู้ที่รู้ว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็หอบหลักฐานงั้นผู้ที่เป็นกล่าวหาคนที่หนึ่งก็คือตัว รองหนึ่งนะครับซึ่ง ในส่วนที่วิพากษ์วิจารณ์ก็คือหมายความว่าเห็นว่าเป็นผู้ร่วมกระทำผิดเป็นตัวการเลยนะฮะตัวบิ๊กโจ๊กเองบอกเป็นตัวเองเป็นผู้ใช้ถ้าจะกล่าวหาอย่างนี้นะตัวเองไม่ใช่ตัวการตัวการคือรองหนึ่งเป็นตัวการแล้วทำไมตำรวจถึงไม่สอบสวน ดำเนินคดีเขานะคือ
ไม่ไม่ตั้งข้อกล่าวหา
ไม่ตั้งข้อกล่าวหาไม่ดำเนินคดีทั้งที่
กับพันตำรวจเอกภาคภูมิ
ทั้งที่ข้อเท็จจริงมันปรากฏความจริงอย่างอย่างนั้นนี่คือจุดอ่อนของสำนวน
อันนี้ประเด็นหนึ่ง
จุดอ่อนสำนวนเพราะว่าการการพยานในชั้นของพนักงานสอบสวนเนี่ยยังทำไม่ได้นะรองเต่าเองที่ออกมาพูดหรือให้การก็ว่าเหมือนกับทางตัวผู้กล่าวหาที่หนึ่งเป็นเพียงไปรษณีย์เอาข้อมูลหรือข้อความเนี่ยมาบอกแล้วพนักงานสอบสวนก็ได้ข้อเท็จจริงแล้วข้อเท็จจริงข้อหนึ่งก็ไปให้ผู้กล่าวหาที่สองเนี่ยไปสืบสวนสอบสวนก็ได้เนื้อความของทองทั้งหมดที่เกี่ยวข้องมีใครซื้อใครเอามาขายใครอยู่ที่ไหนแล้วดันไปค้นเจอทองอีกของผู้ที่เกี่ยวข้องซึ่งแต่ทองนั้นก็ไม่ได้ทองก้อนนี้นะเชื่อว่าเป็นทองที่ซื้อมาอีกอีกอีกกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าทองไปกองข้อเดียวกันเนี่ยมันจะต้องตอบโจทย์ได้ว่ามันมาจากแหล่งเดียวกันนะครับมาเป็นเบอร์เดียวกันอะไรพวกนี้นะครับก็คงเอามานำเสนอต่อศาลเราพูดง่ายๆว่าทองก้อนนี้ สองร้อยกว่าบาทเนี่ยนะยังหาที่อยู่ของมันตอนนี้ไม่ได้นะมีแต่ภาพ
ผมไล่ทีละประเด็นประเด็นแรกผู้การตั้งข้อสังเกตว่าทำไมถึงไม่ตั้งข้อกล่าวหากับรองหนึ่งด้วยเพราะถือว่าเป็นตัวการ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้า บิ๊กโจ๊กอยู่เบื้องหลังเนี่ยภาษากฎหมายจะเรียกว่าอะไรนะ
ผู้ผู้กระทำความผิดฮะ
อ่า
แล้วบิ๊กโจ๊กเป็นผู้ใช้
อ่าบิ๊กโจ๊กคือผู้จ้างวานผู้ใช้แล้วแล้วรองหนึ่งคือตัวการ
ผู้จ้างวานผู้ใช้ครับ ตัวการเป็นคนเอามาให้
นะแต่ณขณะนี้พอไม่ไม่ตั้งข้อกล่าวหากับรองหนึ่งกันเป็นพยานได้ไหม
ก็กันได้แต่ต้องอยู่ในชั้นของของกฎพรปปปชเขามีมาตราร้อยกว่าๆเนี่ยที่สามารถกันบุคคลนี้เป็นพยานแต่ทางปปปเนี่ยบอกว่า พนักงานสอบสวนยังไม่รู้นะว่ารองหนึ่งเนี่ยเป็นผู้กระทำนะครับเพียงแต่เป็นผู้รู้ว่ามีการกระทำเกิดขึ้นนำเอาข้อเท็จจริงนี้มาบอกท่านเอง
ซึ่งผู้ผู้การในฐานะอดีตตำรวจเชื่อไหมว่ารองหนึ่งไม่ทราบว่า
ครับ เอ่อนี่แหละครับคือข้อเท็จจริงที่ตำรวจทุกคนเนี่ยรู้กันหมดตำรวจที่ผ่านกระบวนการสืบสวนสอบสวนเนี่ยพอฟังอย่างนี้ก็ต้องตั้งสำนวนให้กับรัดกุมแล้วนะครับแต่นี้ตัวพนักงานสอบสวนคนที่สอบเนี่ยผมอยากรู้เลยว่าเป็นใครเพราะคนนั้นต้องรับผิดชอบสูงเลยเพราะขณะที่รับแจ้งความเนี่ยนะครับเป็นบุคคลเป็นอินดิวิวนะเป็นบุคคลที่รับเวรขณะนั้นแต่เมื่อตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้วเนี่ยคือมีคณะกรรมการระดับตรมาแล้วมีรองผู้จัดการที่รับผิดชอบคดีนี้มาแล้ว
ทองที่เอาไปให้มันคืออะไร
ต้องเรียกมาสอบในประเด็นนี้ชัดเจนทำไม
ว่ารู้ไม่รู้
รู้ไม่รู้นะครับอันนี้คือคือสิ่งที่ที่หนึ่งห้าเจ็ดที่ที่รองโจ๊กกำลังไขว้เรื่องนี้อยู่
ไอ้ ตัวพนักงานสอบสวนใช่ไหมไอ้การรู้หรือไม่รู้เนี่ยมันจะมีผลต่อคำให้การของตัวรองหนึ่งถูกไหมว่า
ใช่ครับ ใช่ครับถูก
ว่าคุณให้การเป็นปฏิปักษ์กับเขาเนี่ยโดยที่คุณเป็นผู้ต้องหาหมายถึงว่าเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมด้วยเนี่ยปกติแล้วศาลเขาจะรับฟังน้อยถูกไหมถ้าสมมติว่าคล้ายๆว่าหักหลังกันเองอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องครับ หักหลังเองคือคือคือพูดง่ายๆเป็นอาชญากรที่หักหลังเองแต่อาชญากรคนนี้เป็นตัวการที่จำเป็นต้องการเป็นพยานใน
เพื่อจะเอาตัวเองรอดเนี่ย
เพื่อจะเอาตัวเองรอด
แบบนี้ในทางกฎหมายน้ำหนักมันจะลดลงแต่ถ้าแบบใสๆมาเลยไม่รู้อันนี้โอเคทีนี้ต้องพิสูจน์ว่าตกลงรองหนึ่งรู้หรือไม่รู้
ใช่ครับ คือ ใช่ครับนั่นคือสาระสำคัญของประเด็น
โอเคอันนี้ประเด็นแรกตัวตัวกรณีของรองหนึ่งจากภาพล่ะอ่ะเอ่อถ้าตั้งข้อสังเกตกันทองเยอะมากขนาดนี้
ครับ
แล้วถ้าไปเจอกรรมการปปชรองหนึ่งคงจะไม่สามารถดำเนินการด้วยตัวเองถ้าหากว่าไม่มีผู้บังคับบัญชาสั่งการมาผู้การก็รู้ดีว่าบิ๊กโจ๊กปกครองลูกน้องอย่างไรมันก็อาจจะเจือสมกันจากภาพผู้การเห็นอะไร
เอ่อผมก็เชื่อเชื่อว่า ใช่ ถามว่ามันมาเจือสมกันแต่ภาพเนี่ยเป็นภาพตัดต่อมาตลอดจะเห็นว่ากล่องทองเนี่ยที่บรรจุหมายเลขที่เห็นเนี่ยนะฮะมันเป็นอีกภาพหนึ่งอีกตอนหนึ่งแต่ตอนที่ถือหิ้วไปเนี่ยมันกองทองมันโปรยลงไปถุงแล้วแล้วถึงหิ้วไปเนี่ยเนี่ย
อ่ะภาพเมื่อสักครู่เนี่ยเหมือนกับ
เนี่ยตอนเนี้ย นะฮะ
มันเป็นคนละช็อตกัน
คนละช็อตกันอันนี้ตอนก่อนหิ้วเนี่ยตอนออกไปเนี่ยมันคนคนละช็อตกับภาพตะกี้นะครับแสดงว่า
ซึ่งไม่รู้ว่าทองเป็นล็อตเดียวกันหรือเปล่า
อ่าแสดงว่ามันมีการตัดต่อแน่นอน
อ่า
นะครับมันไม่ใช่ เจือสมตั้งแต่เปิดทองมาเห็นแล้วเทกล่องทองลงไปแล้วไอ้กล่องขาวๆยังอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ย
เหมือน เป็นช็อตต่อเนื่องกันไม่ได้มีจังหวะคัดเลยเนี่ยอ่า
อ่าฮะ ใช่ใช่ใช่แต่ส่วนนี้เป็นส่วนที่ที่เก็บฉากบรรจงไว้อย่างชัดเจนนะครับอันนี้คือจะจะเห็นภาพชัดเจนว่าไอ้ไอ้ถุงที่ที่หิ้วเนี่ยมันถูกส่งมอบเข้าไปในรถแน่แต่เนี้ยไอ้คำพูดที่ว่ามีตัวใหญ่อยู่นั่งอย่างนั้นน่ะมันเป็นคำพูดของผู้กล่าวหา
รองหนึ่ง
รองหนึ่ง
แกบอกว่าแกเห็น
อ่าแกบอกแกเห็นแกเห็นบอกว่ายกมือไหว้ด้วยหรือผมไม่เห็นผมไม่เห็นฉากนั้นงั้นคนที่ถ่ายเนี่ยจะต้องอธิบายและเป็นพยานคู่เหมือนเป็นพยานคู่กับรองหนึ่งว่าเห็นอะไรขณะที่ถ่าย
ในรถของรองหนึ่งก็จะมีคนขับมีรองหนึ่ง
ใช่ครับ แล้วคนถ่าย
และจะมีคนที่นั่งอยู่ข้างหลัง
ครับ
ถ่ายคลิปตรงนี้ประเด็นก็คือต้องต้องไปไล่สอบทุกคน
ใช่คนนี้จะหนึ่งหรือสองก็ไม่รู้ ใช่
ว่าให้การตรงกันหรือเปล่า
ใช่ครับ
ผู้การยังไม่เชื่อรองหนึ่งหรอว่าเนี่ยเห็นกรรมการปปชนั่ง
เอ่อผมก็อาจจะยังไม่เชื่อเพราะว่าหนึ่งการเจือสมตรงนี้มันเป็นการ สามารถที่จะบอกได้ในในขณะนั้นแต่ถ้าจะให้สมจริงๆเนี่ยทำไมไม่ตามรถคันนี้นี่นี่มีรถอีกคันหนึ่งที่จอดรออยู่เนี่ยถ่ายเพราะถ่ายจากหน้ารถไม่ได้ถ่ายจากหลังรถแบบเมื่อกี้แล้วขณะนี้ตามไปเนี่ยทำไมไม่ตามไปถึงจังหวัดนนท์ แล้วไปดูว่า
หมายถึงว่าถ้าถ้ารถเข้าไปที่ที่ทำงานที่ทำการของปปช
ฮะถ้าจะเก็บหลักฐานถ้าจะเก็บหลักฐานเอาเอาเป็นเอาตายกับ
ศูนย์ราชการ ปปช
กรรมการคนนี้อ่าเพื่อให้เห็นชัดเลยว่าหิ้วเงินหิ้วทองแผ่นนั้นลงเข้าไปจริง
อ๋อเห็นจังหวะแบบลงจากรถถือทองมารู้เห็นทุกอย่าง
ฮะ หรือไม่พนักงานสอบสวนไปดูกล้องวงจรปิดที่ปปชหรือยัง
อืม
รถคันนี้เข้าวันที่หนึ่งกันยามีมี address วันเวลาใช่
แล้วแล้วรถวิ่งไปไหนต่อเห็นกรรมการปปชลงมาจากรถไหม
ใช่เดินถือถือหิ้วนี่ไหมนะครับตามวันเวลามีหมดเนี่ยเนี่ยตำรวจสามารถไล่กล้องได้เลยเพราะว่ากล้องตรงนี้มันไม่ได้ยากตรงไหนเลยแล้วรถมันไม่ได้วิ่งเร็ววิ่งหลบหนีด้วยนะครับก็สามารถตามหารถตู้คันนี้ได้
เป็นรถประจำตำแหน่งยังไม่พออีกเหรอใครจะมาใช้รถประจำตำแหน่งกรรมการปปช
ก็ก็คนขับรถเอาไปทำเองก็ได้
อืม
อาจจะมีการนัดหมายกันระหว่างแต่นี้สิ่งที่อันนึงคือในโลกเสมือน ในโลกเสมือนที่อยู่ตรงนั้นน่ะเบสตรงนั้นน่ะนะครับมันสามารถ แจ้งและเจนสนทนาของมือถือที่เกี่ยวข้องทุกคนเนี่ยเกี่ยวข้อง เมื่อส่งเสร็จตูปั๊บลองหนึ่งกดหา คนสั่งไหม ใครสั่งนะครับผมไม่รู้ใครสั่งหรือรายงานไหมหรือถ้าไม่เกิดรายงานอะไรเลยคือไปเสร็จแล้วก็ส่งเก็บหลักฐานไว้ ของตัวคนเดียวโดยโดยไม่ได้ดำเนินการอะไรเพื่อแจ้ง ผู้ใช้มานะครับอันนี้คือปริศนา
ไปไล่สอบข้อมูลการใช้โทรศัพท์หลังจากนั้นดู
นั่นคือปริศนาอีกแล้วทำไมถึง
คือถ้าถ้ามีพวกนี้มันจะอุดช่องโหว่อุดคำถาม
ใช่ใช่ใช่มันอุดคำถามว่าเขาเนี่ยถูกใช้ไป ตามที่เขาว่าจริงๆ
อืม
แต่ถ้าไม่ทำเนี่ยนะผมก็คิดว่าไอ้นั่นคือสิ่งที่ มันเป็นข้อสงสัยที่เป็นข้อต่อสู้หรือว่าไปกระทำด้วยตนเองหรือเปล่า
อืม
เห็นไหมฮะว่า
เอ่อถ้าไปดูในภายหลังการลงมติของกรรมการปปชท่านนี้ดูเหมือนจะเป็นเป็นคุณเป็นคุณกับบิ๊กโจ๊ก
เจือสมเป็นคุณ ฮะเป็นคุณเจือสม
เออมันมันพอที่จะเออนี่ไงพอรับเสร็จปุ๊บแหมไปลงมติเห็น
มันมันมันพอบอกได้ได้ครับใช่
เป็นคุณกับบิ๊กโจ๊กมันพอไหม
ครับ ก็ก็อาจเป็นไปได้เพราะว่ามันมันเป็นคุณของต่อตัวแต่ไอ้คุณตรงนั้นน่ะมันเป็น breakdown ที่ทำให้ยุติ เลยหรือเปล่าหรือมันไม่ใช่แค่เป็นองค์ประกอบเฉยๆสมมติว่าทั้งหมดเนี่ยมีมีสามคนแล้วนะครับแล้วปรากฏว่าเพิ่มไปอีกคนเป็นสี่ซึ่งมันสามก็ชนะแล้ว
อ๋อถ้าถ้าเขาชนะอยู่แล้ว
อ่า
แล้วแม้ว่าคนนี้อาจจะจะลงมติไปในทางเป็นบวกแต่ไม่ได้มีความไม่ได้เป็นจุดพลิกผันในตัวคดีเนี่ย
ใช่ มันไม่ได้จุดหมุนของของตัวการลงมติคำวินิจฉัยนั้นนะครับนี่คือสาระอันหนึ่งที่เป็นตัวที่เขาต้องการว่าติดสินบนครั้งนี้มันจะต้องล้มคดีอันนี้หรือลงมตินี้ได้นั่นคือผลสัมฤทธิ์อันเกิดจากการติดสินบนนะครับนั่นคือผลสุดท้ายที่เห็นว่ามันกลายเป็นคุณทางคดีให้กับคนให้
ไอ้คลิปเสียงล่ะที่รองหนึ่งคุยกับนายสอเสือเป็นอนุกรรมการประจำตัวของกรรมการปปชท่านนี้
ครับ
ว่าพี่โจ๊กอย่างนั้นอย่างนี้ทองคำบอกว่ามีแบบเลี้ยงดูปูเสือกันเดือนละหนึ่งแสนบาทฟังขึ้นไหม
อันนี้ต้องไปที่นิติวิทยาศาสตร์ดิจิทัลนะที่รับ คลิปทั้งสามนี้ไปพิสูจน์อันแรกต้องผ่านระบบหาค่า hash ค่า hash คือค่าค่าคงที่ของดิจิทัลที่อยู่บน gadget หรือมือถือนั้นๆเมื่อดำเนินการเก็บพยานหลักฐานมาชั้นต้นแล้วเนี่ยค่า hash นั้นคงที่อยู่แล้วเมื่อทำการโคลนนิ่ง ตอนแรกคือ verify อ่า verify เสร็จแล้วก็ทำ cloning cloning แล้วทำ rehash แล้วค่ามันไม่เปลี่ยนแสดงว่าค่าที่เอามาตรวจพิสูจน์นั่นน่ะเป็นค่าเดียวกันแสดงว่าจากที่เดียวกันจากมือถือนั้นไม่ถูกเปลี่ยนแปลงไม่ถูกตัดต่อนะครับอันนี้เป็นข้อต่อสู้อันหนึ่งที่ในทางโลกดิจิทัลจะตรวจความบริสุทธิ์ของคลิปนะครับในทางนิติวิทยาศาสตร์ดิจิทัลอันนี้ต้องพิสูจน์อีกนะครับถ้าเกิดมันมีรอยต่อมีขาดมีผสมตัดลงมาเนี่ยผมว่าก็ต้องสู้กันยัน
คือคืออย่างที่ผู้การบอกระบบไต่สวนเนี่ยถ้าสมมติไปถึงปปชแล้ว ตัวคลิปเนี่ยมันต้องเอามาเปิดฟังทั้งหมด
ใช่
ไม่ไม่ใช่ดึงเฉพาะส่วนที่เป็นโทษ
ใช่
กับผู้ถูกกล่าวหาส่วนที่เป็นคุณมันอาจจะมีประโยคอะไรมากกว่านั้นก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
รวมถึงภาพก็เช่นเดียวกัน
ใช่ครับ ตรงนี้คือผู้วินิจฉัยต้องมีความเชื่อว่าเนื้อหาในคลิปเนี่ยถึงแม้จะตัดต่อมันเจือสมกันมาตลอดนะฮะและมีหลักฐานพอรับฟังได้อันนี้ก็ว่ากันไปนะถ้าใช้หลักการแบบนั้นแต่ถ้าไม่เชื่อคือเชื่อแค่ว่าเฮ้ยคลิปนี้มันถูกตัดต่อแต่งเติมมาแล้วตัดเป็นช่วงๆแล้วคู่ความหรือผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยสามารถ defend ได้ว่าเนี่ยมันตัดมาจากเครื่องมือถือนั้นไอ้นี่มันตัดมาวันนั้นอย่างที่ผมบอกนะไอ้กล่องกล่องทองเนี่ยมันถูกตัดใส่เข้าไปกับ การเอาทองถุงทองนั้นน่ะไปส่งมันคนละภาพกันนี่เงี้ยมันจะเห็นภาพชัดเจนว่ามันเกิดการตัดภาพเพื่อให้เจือสมนะครับ
หรือเปล่า ผู้การอย่างนี้โอเคผมผมถามง่ายๆแบบนี้แม้ว่าในคลิปจะไม่เห็นบิ๊กโจ๊กไม่เห็นกรรมการปปช
ครับ
เอ่อไม่มีเสียงบิ๊กโจ๊กสั่งการเอ่อแล้วรองหนึ่งจะไปทำอย่างนั้นทำไม
เอ่ออันนี้อันนี้
รถประจำตำแหน่งกรรมการปปชมันจะเป็นไปได้เหรอคนขับรถจะมานัดเจอกับลูกน้องของอดีตตำรวจ
คือคือเข้าใจเอ่ออันนี้ผมไม่รู้เบื้องหน้าเบื้องหลังนะอันนี้ก็ไม่อยากไปกล่าวแต่การ
บิ๊กตำรวจเออ
perform พวกนี้เอ่อมันเป็นเรื่องของ telling story ที่สามารถดำเนินการเกิดขึ้นเพื่อเก็บไว้ใช้ในการทำงานในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปแบบส่วนใหญ่นักสืบหรือสืบสวนเนี่ยจะมีกระบวนการแบบนี้ซับซ้อนมากๆโดยเฉพาะคนมีปัญญาเยอะๆเนี่ยเขาก็จะเก็บหลักฐานเนี่ยเป็นเป็น story เป็น fact นะที่ที่สร้างขึ้นเองได้พูดง่าย fact หลายๆ fact เนี่ยถ้าเก็บไว้เรื่อยๆซึ่งเป็น digital footprint เนี่ยเก็บไว้หยิบมาใช้บางช่วงโอกาสเนี่ยก็คือการเอามาใช้ในทางที่บวกและทางลบ
มันคงมีวัตถุประสงค์อะไรบางอย่างที่เกิดการนัดพบกันแบบนั้น
ใช่ใช่แต่มีการเก็บจริงแต่เก็บไม่ smooth พูดง่ายถ้าจะเก็บ smooth เนี่ยอย่างผมเนี่ยเคยทำงานสืบสวนคดีเนี่ยผมตามคนร้ายจากเชียงใหม่ลงมากรุงเทพเพื่อจับเฮโรอีนเนี่ยผมจะถ่ายตั้งแต่บทความเนี่ยไล่รถมาจนกระทั่งเกาะติดจนมาถึงการจับเห็นภาพเลยว่าส่งกุญแจมีมีเสียงสนทนามีอะไรพวกนี้เนี่ยก็คือมันต้องจบด้วยด้วยความเขาเรียก ไม่เป็นปริศนาคือคำตอบมันจะต้องเป็นหนึ่งเดียวนั่นคือคือการ smooth ทั้งหมดอย่างเงี้ยครับดังนั้นการ surveillance เนี่ยถ้าเป็นคุณแล้วเนี่ยฝ่ายสืบสวนเนี่ยควรจะติดตามหรือข้อมูลพวกนี้เอามาทั้งหมด
อ้าว